สวัสดีครับ สวัสดี FC ทั้งช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกแปด ครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC นครพนมนะครับงวดที่แล้วให้มาครับผม วิ่งบนล่างครับ เด่นที่ สาม ครับผมเนาะเลขออกล่างครับ สอง สาม ครับ นี่ครับ เลขออกล่าง สอง สาม นะครับ งวดก่อนให้มา เก้า นะครับ เลขออกบนครับ สองศูนย์เก้า เข้าที่บนนะครับ งวดนี้เข้าที่ล่างครับผมเนาะงวดถัดไปครับให้ หก ครับ ออก แปด หก สาม นะครับ งวดถัดไปครับให้ สี่ ครับ ออก แปด สี่ สาม ครับผมเนาะเขามาแล้วสี่หางวดติดต่อกันครับผม เลขวิ่งตัวเดียวของ FC นครพนมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามในเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนอื่นครับ ซึ่งผมลงคลิปไปแล้วครับผมเนาะของ FC ภูเก็ตครับ ล่างอย่างเดียว ซึ่งบางคลิปกระเด้งบางคลิปกระบเด้งครับผมเนาะ FC ทางช่องกระบเห็นเยอะมาครับผม ทักไลน์มาถามพหัสยังไม่เห็นเลยนะ FC ภูเก็ตนะนี่ครับผม FC ภูเก็ตล่างอย่างเดียวครับ งวดที่แล้วให้มาครับ หลักสิบล่างครับ สอง สาม หก ล่างออก สอง สาม นะครับ ล่างเด่นที่ สาม ครับผมเนาะงวดก่อนนะครับ หลักสิบล่างครับ หนึ่ง สอง ห้า ครับ หนึ่ง สอง ห้า มาทั้ง สอง ตัวครับ เลขออกล่าง ห้า หนึ่ง นะครับผม นี่ครับก็ถือว่า สาม ตัวนี้ครับผมเนาะหลักสิบล่างครับ สามารถมาได้นะครับ เพราะว่าออกน้ำกันมาสองงวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะห้าหนึ่งครับ แล้วก็สอง สาม นะครับ งวดนี้ครับผมหลักสิบล่างครับของ FC ภูเก็ตครับ ให้มาครับ เก้าศูนย์สาม นะครับ เก้าศูนย์สาม ครับ หลักหน่วยล่าง สาม กับ สี่ ครับ ล่างเด่น เก้า กับ ศูนย์ ครับ จับคู่ครับ เก้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ นะครับ นี่ครับ หรือว่า FC ทางช่องครับผมเนาะวินเอา สาม ตัวนี้ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม แล้วก็ ศูนย์ สาม นะครับ สามารถมาได้นะครับ เพราะว่าเลขเพิ่นมานำกันสองงวดติดต่อกันแล้วครับผม นี่ครับ สอง สาม ครับ งวดก่อนก็ ห้า หนึ่ง นะครับ นี่ครับผมงวดนี้ให้มาสี่คู่ครับผม โอเคครับผมเนาะ โอเคครับ ส่วนใครรอ ของอ่า FC ภูเก็ตวิ่งบนนะนี่ครับผม หลักสิบบนครับผมเนาะนี่ครับหลักหน่วยบนครับงวดที่แล้วจับคู่เขาที่เจ็ดเก้านะครับแต่ว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้ครับผมเนาะรอก่อนนะครับรอก่อน นี่ครับ ชุดบนรอก่อนนะครับ แล้วก็เลขวิ่งมีที่มาของ FC ภูเก็ตนะครับก็ จะได้เช้าวันเลขออกนะครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ นำแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมคลิปนี้เป็นของ FC นครพนมนะครับวิ่งตัวเดียวครับจับคู่ให้เม็ดเดียวเน้นๆนะครับผม ให้สี่ครับออกแปด สี่ สามให้หกออกแปด หก สามให้เก้าออกสอง ศูนย์ เก้าครับให้สามออกสอง สามครับผมเขามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับผมเนาะของ FC นครพนมนะครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับงวดนี้ได้มาแล้ว เมื่อคืนนี้ครับผมเพิ่นโทรมาหาครับเพิ่นว่าพหัสลงคลิปให้พี่หน่อยนะงวดนี้นะพี่มั่นใจมากนะเลขวิ่งพี่นะครับผมเป็นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นวิ่งสามครับผมเนาะวิ่งสามบนล่างตัวละ ห้าพัน ครับผม วิ่งสามบนล่างตัวละ ห้าพัน นะครับลงทุน หนึ่งหมื่น นะครับผมเนาะ ได้มาครับผมล่างได้สามเท่านะครับผมเนาะก็ได้กำไร หนึ่งหมื่น นะครับเพิ่นว่าครับผมเนาะสำหรับคนทุนน้อยก็วิ่งได้ตัวละยี่สิบบาทหรือว่าตัวละร้อย สองร้อยก็ได้นะเพิ่นว่าเลขวิ่งของเพิ่นนะมันใจแห้งครับผมเนาะ มาครับ มาเอาแนวทางของ FC นครพนมดีกว่าครับผมเนาะ FC นครพนมครับ วิ่งตัวเดียวนะครับบนล่างครับจับคู่ให้เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ วิ่งที่ ศูนย์ครับงวดนี้ครับ เด่นที่ศูนย์บนล่างครับ เด่นศูนย์บนล่างครับ จับคู่ให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับนั่นก็คือครับ ศูนย์สามครับ นี่ครับ ศูนย์สามตัวเดียวเน้นๆนะครับ ลงวันที่ หนึ่งทับสองทับหก แปดนะครับผม ก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นแม่นอยู่ครับผมเนาะเขามาแล้วซีงวดติดต่อกันครับผม เลขวิ่งเข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะของ FC นครพนมนะครับ นำแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม นี่ครับได้สามออกสอง สามล่างนะครับงวดนี้ให้ศูนย์มาแล้วก็ฟันธงให้ที่เม็ดเดียวครับศูนย์ สามตัวเดียวเน้นๆนะครับ ศูนย์ สามตัวเดียวเน้นๆครับ แล้วก็แถมดีกว่ามาของ เลขวิ่งสงขลาดีกว่ามา เผื่อ FC ทางช่องครับผมเนาะไม่เห็นครับผม นี่ครับเลขวิ่งสงขลาครับบนวิ่งที่เจ็ดล่างวิ่งที่สามครับงวดที่แล้วเลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างครับเลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ชุดจับคู่ให้นะครับนี่ครับเพิ่นถูก เจ็ดเก้าครับผมเนาะถูก สามแสนกว่าครับผมให้หกเจ็ดเก้าเม็ดเดียวครับผมเลขออกครับเจ็ดเจ็ดเก้าครับ นี่ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ครับ ของ เลขวิ่งสงขลาครับ บนเด่นที่ศูนย์ล่างเด่นที่เก้าครับบนเด่นที่ศูนย์ครับล่างเด่นที่เก้าครับบนให้มาเม็ดเดียวครับเจ็ดศูนย์ห้าครับเจ็ดศูนย์ห้าตัวเดียวเน้นๆนะครับตัดเล่นสองตัวครับเจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดห้านะครับล่างตัวเดียวครับนั่นก็คือครับเก้าสามนะครับล่างเก้าสามนะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม ล่างเก้าสามครับ เอาก็โอเคครับผมเนาะ โอเคครับโอเค มาแคปหน้าจอนะครับ นี่ครับ ของ FC นครพนมนะครับนำแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมดูก่อนสิใน ในกลุ่มของอาจารย์ต้อย ได้หรือยังงวดนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ในกลุ่มอาจารย์ต้อยงวดนี้ ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ครับผมเนาะ <coughs> สำหรับใครที่รอของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะรอชุดนี่ครับผม เลขติดล่างครับงวดที่แล้วให้มาสองสามหกเก้าครับผมเนาะเลขออกครับสองสามนะครับรอก่อนนะครับผม งวดก่อนก็ให้มาชุดนี้นะครับชุดล่างครับหนึ่งสี่ห้าแปดนะครับก็ออกห้าหนึ่งนะครับ เอาโอเคครับผมเนาะรอก่อนนะครับ กับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ